จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
ใช่ว่าคอมออกช้างเลยวะ
รีโมรีโม
ไว้แล้วชอบผู้หญิงโอทั้งคู่ครับ ไอ้กลางเพื่อนออกหมดแล้วมารับเด็ก
โอ้โห เหี้ยไม่ได้สักตัว ไปทำซากให้สามตัว
คว้างระเบิดไปแล้ว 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 อันตรายคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว อันตรายระวัง คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ดักท่อบ่อยดักท่อบ่อยโดนทนายดักท่อบ่อย
คว้างระเบิดไปแล้ว ขอกำลังเสริมด้วยคว้างระเบิดไปแล้ว
พูดถึงคอม
คว้างระเบิดไปแล้ว
เข้าได้ก็ ตั้งไปอ่ะสองคน ไปดิไปดิ เกิดเกิดมันเกิดมา
Special Point.
ไว้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวย
ดีทำดี
ปฏิเสธ
ไปยึดอยู่ไว้ให้ได้ก่อน กลาง
คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้โหทันแสง
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาอายุปล่อยเลยเหรอ
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ม่วงม่วงขวา
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
อยู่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 
พี่แม่งกดหัวยับเลยสัตว์
กลางกลางกลาง
พลาดเมื่อกี้เนี่ย
อยู่กลาง
ปืนออก เริ่มต้น <laughs> หัวหลังวะ แล้วไปเล็งเพดานทำไมอะ
ไปหาจิ้งจกกินเหรอ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ปิงไปหลังตึกดิปิงไปหลังตึก
ยู ยู ยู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 
ไหวปิง น่าจะดูน่าจะดูคอมตัวเนี้ย เกิดเกิดเห็นปะเกิดเห็นปะ
เกิดมันเกิดมันเกิดมัน
ปิงไล่ไปดิปิงไล่ไปวางคนดิ โอ้ยอยู่เกิดบอย
เกิดมันเกิดมัน
ไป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 อยู่
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
กลางลงกลางเล็งท่อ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 เลยตัดแน่
ท่อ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 
ขาด ดูแล้วว่าอยู่อยู่อ่ะ ช่วยเพื่อนดิ ไม่ต้องไปเอานะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่เพื่อนมาแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 อันตรายระวัง
เปิดบนเลยเปิดเลยเอาเลยเปิดเลย จะแซงยูสองเมตรจะแซงยูสองเมตร
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้แม่งไม่ได้เขียวเฮ้ยไอ้ข้างๆกล่องเขียวเนี่ยเฮ้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้
ยูสองตัว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่รู้
อยู่ยูอ่ะยูยู
สวยดิพี่เป้ ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ เด้ง
ยูนะจ๊ะยูนะจ๊ะ
สร้างระเบิดสร้างระเบิดสวย
สร้างแล้ว L นะจ๊ะ
สวยยูยูแล้วแหละ
ยูยูยูปิงสองมาอยู่
บางบางบางเบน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 กันเบนกันเบนกัน
มันอยู่มันอยู่ข้างหน้าเสือ อยู่กำแพงติดกำแพงตรงที่วาง
เฮ้ยยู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 
เออยิงดิ สวย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ปฏิเสธ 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ปฏิเสธ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่โดนแล้ววะ ไปไม่ได้เลย
อันตรายระวัง ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอามา เออเอามาดิ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยยูเอามาดิ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กัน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  เกิดมาเกิดมา เฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้น
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ท่อนะจ๊ะ
เกิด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 ไอ้ปิงเกิดไอ้ปิง เกิดอยู่ดิเล็งดิ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้มึงก็อย่ามาเลยก็จะไม่ต้องแลก เอาเนี่ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กูติดระเบิด
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
โยกออกมาดิโยกออกมาดิ ถ้าออกมาถ้าออกมามาช้ากว่านี้บอมตาย เข้าไป ซาก ก็ซากจริง ก็ซากอีกอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ปฏิเสธ
เอาเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งให้ยับเลยนะ
ปฏิเสธ
เออโอเคโอเค
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ตอนไหน
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮยยูดันเหรอ
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยวแบบจริง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยว กลัวมันกลัวมันซ้อน โอ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เข้าคอมมาเข้าคอมไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ปฏิเสธ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไม่บักไม่บัก
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้าง ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ทำลายศัตรู บุกบุกบุก
แม่งเก็บคนเดียวเลย ไปพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดตาย ไอ้สัตว์ไม่เก็บคนเดียวเลยอะ เก็บไปห้าหกตัวแล้ววะน่ะ มันสู้ไม่ได้หรอก
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เหรอ เจ็บไอ้อยู่อยู่เฮ้ยอยู่อยู่เฮ้ยเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันไม่ไกลเลยนะ
ระเบิดไปแล้ว
สวยสวยจบเอฟ
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
แปดหนึ่งนี่ถือว่าสวยเลยอ่ะ
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
ไปเราวิ่งท่อไปเราวิ่งท่อเอาดิไปดิ
ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ท่อตัวหนึ่ง บ้านท่อตัวหนึ่ง คอกคอกมีมั้งคอกมีมั้งคอกแรกอะ แต่ไม่เก็บคนเดียวเลยเนี่ย
ติดตั้งระเบิดเวลา
ไปหวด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 ดิ มันดิ เออหมดเลยเออโยกไปโยกไปโยกไป ไอ้โดนแล้วโดนแล้วเอ้ยแย่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
ไม่น่ารักเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วศัตรูให้ราบคาบ
Man down. Man down.
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
กลางกลาง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กลางเยอะ
ทำลายศัตรูให้ราบคาบขว้างระเบิดไปแล้วทำลายศัตรูให้ราบคาบขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยกลางขึ้นแล้วกลางขึ้นแล้วกลางไปบนกลางไปบน
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วศัตรูให้ราบคาบ
กลางกลางเยอะ กลางกลางกลาง
เอ้ายิงมันไม่ตายเหรอ
เฮ้ยยูตัวหนึ่ง
ผมแตกมั้ง
ไอ้ไอ้เยดอะซาก เยดอะซากซากซาก เยดซากซาก
ฉันควรเป็นนอน
เยดเยด เยดเยดอะซากป๊อปเยดเยด
เป็นเนียนกลางไว้เป็นเนียนกลางไว้
เรียกซากสวยซากตาย
หัวลั่นไปดีเป็นไง
เย็ด เย็ด เย็ดเย็ดเย็ด
อยู่เข้าเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วหลังชั้นในคอม
เดี๋ยวยิง
วางมันวางมันวางมันวาง
วาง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  หาเบิร์ดพี่มีเบิร์ดป่ะมีเบิร์ดป่ะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
บวกแม่งเลย มันไปยุบมันไปยุตัวหนึ่งมันไปยุตัวหนึ่ง ไปยุตัวหนึ่ง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
ยิงไม่ได้เลย
บุกบุกบุก ทำลายศัตรูให้ราบคาบ บุกบุกระเบิดไป แล้ว
Man down. Man down.
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ ทำลายศัตรูให้ราบคาบระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว คุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วทำลายศัตรูให้ราบคาบ
มาแล้ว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 
บุกบุกบุก ขว้างระเบิดไปแล้ว
เป็นแย่งใส่แล้วนะ
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
โลบโลบโลบมันโลบมันโลบ
ขว้างระเบิดไปแล้ว รอ
เฮ้ยหลัง เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้โหขนาดมันสร้างแล้วเนี่ย
คำเตือนพ่ายแพ้ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ ทำลายศัตรูให้ราบคา บ
Enemy down.
บุกบุกบุก
ใครระเบิดวะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ทำลายศัตรูให้ราบคาบขว้างระเบิดไปแล้วจีเพื่อน อันตรายขว้างระเบิดไปแล้ว รับทราบ
โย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 เซโยเซโยเซ
แม่งยุเยอะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โยเซบูบูบู
ยุเยอะกลางหนึ่ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โยเซโยเซ กำลังจะเข้าไปท่อยกไปกลาง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โยเหลือสอง
กลางสามกลาง กลางสี่กลางสี่ กลางกลางห้านะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ็น
มันไม่แสงกันหรอวะ กลางมีกลางเข้าท่อไปแล้ว
พ่อพ่อ
เพื่อน
กลางหนึ่งตัว
พ่อ พ่อ พ่อ
กลางกลางกลางหนึ่งตัว
กลาง
กลางสองกลางสองกลางขึ้นไปอยู่แล้ว
กลาง
คำเตือน
สองตัวเลย
กลาง
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
กลาง พูด
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ไป
เอาให้หมดเอาให้โอ้โห
โดนสั่งหวนเว้ย
ป๊อปได้เอาปืนมาปะเนี่ย
ไปไปไปดันเองไปไปดันเอง เฮ้ย
Man down. Man down.
จบแล้วไปเดียว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
บอลหลุดอีก แย่ไม่ทันแล้ว
สกอร์เท่าไหร่อะ
Man down. Man down.
มันยิงตั้งนาน
ยุแม่งจะเยอะไปไหนวะ
ไม่ปล่อยเลยเลยนะ
ไปน้ำแข็งอีก
ซอกคอ ซอกคอ
ยูยูจะเข้าคอมยูจะเข้าคอมครับ
เขาบอกยูจะเข้าคอมเว้นแล้วเว้นวิ่งไปทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเรื่องเดียวเอง
เว้นไม่รออ่ะ เราอยู่สีน้ำเงินไม่ใช่สีแดงเว้น
ผมได้ยินเสียงมัน
ผมนี่หูดีนะ เวลาหมวยเรียกเนี่ยไม่หันเลย
ป๊อปใส่หูฟังเอาใส่หมดทอง ดีไม่ได้ยิงอ่ะจะได้เอา เดี๋ยวดูนี่ไว้เนียนไว้เนียนไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนียนข้อกันก็ได้ พี่กระเทยไง <laughs> ตัวไปเนี่ยเฮ้ยเกิดใครเนี่ย เกิดเตืออยู่ใช่ปะ ที่สาราเนี่ยอยู่เกิดเห็นปะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเบาๆเองเดี๋ยวรอ
กองเขียว
ตาม โอ้โห ว้า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs>
Man down. Man down.
เฮ้ยกลางขึ้นแล้ว กลางขึ้นมารูแล้ว
มีมีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ไปแล้วไปบนแล้ว บน
เยี่ยงลงไม่สัตว์
บนบนบน
โอ้ยเสือ
แย่งอ่ะ ปวดมันดีไหมเนี่ย ว่าแล้วไอ้สัตว์งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ตรงเนี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อะไรอะไรเสือ